ผักพร้อมกันเลยครับ นะสวัสดีพี่น้องดู
อ่ากราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ
ครับอ่าวาโลซา
อยู่ดีมีแห้งมาครับซุมื้อ
อ่า เป็นเนื้อเนื้อหมูนะครับ เนื้อหมู เป็นเนื้อขานะครับบ่เป็นเนื้อสัน นี่เป็นเนื้อหมูผมก็ว่า เนื้อหมูตะกี้มักก็ก้อยนะครับ ก้อยลาบก้อยนี่อยู่ มาลองกินดูว่านี่เป็นไงจุเนื้อหมู มาครับ โนก่อน้ำกัน สวัสดีครับพี่น้องปองปาย เอฟ ซี ทุกท่าน สู่ขู่สู่คนทางไกลทางไกลครับ โอ้ อ่า มา สายดิบน้ำแน่นะครับ มื้อนี้มาเจอผมอีกแล้วครับ ช่วงนี้อาจจะ ขาดส่งการบ้านน้ำแน่นะครับนะ แต่ว่าก็จะพยายามเข้ามาให้ได้ครับ เพราะว่า มันก็ติดแล้วครับเฮ็ดไปมันก็ติดครับจะเฮ็ดจั่งใด เพราะว่า ไอ้ มันกลายเป็นกิจวัตรของเราไปครับเออไปไปมาก็กลายเป็นว่า เออต้องได้มาฮอดเวลาต้องมาจั่งซี้ครับคิดฮอดคิดถึง ก็ดีครับผมก็บ่ได้เป็นโรคซึมเศร้าหรือว่าเสียใจอิหยังคักปานใดมาครับมื้อนี้ อ่า ซอยจุเนื้อเนื้อหมูครับ ไอ้ หลายคนก็สิว่าเอ้าคือเห็นแต่จุแต่เนื้องัวแท้ครับเนื้อหมูก็กินได้อยู่ พอดีมื้อนี้มัน อ่าคิดอยาก นะครับใส่ครับ นะครับทำกัน เนื้อหมู นี่อาจจะบ่ ดังปวดพลาดปวดพลาดเลยครับอืม นี่ครับที่เด็ดผม วาซาบิ ดับข้าวดีๆขนาด นะฮะ ใส่ละผักนี่ ผักแตงก็มีอยู่นี่ครับแตง ผักชีครับ สวนหนึ่งหมดละ นี่ครับร่วงคางเลย เอาหอม อ่าไว้ได้รับอากาศนี่แหละครับ เข้ากันครับกับผัดขาขาวนี่เยี่ยงก็ได้ มันเป็นจีกถือได้ครับ เอ็นมันครับนี่ <laughs> นะครับจูนี่หมูดิบๆเออแต่ตับหมูมันกินเนาะภาษา ยังภาษาเนี่ยหมูดิบอืม จัดตับดิบหดอยู่ทั้งมือครับ กินจักโลหนึ่งหมดแหละมันจะเบิดบ่ เนี่ยหมู ดิบๆครับ สดๆกันไปเลยครับอืม มาครับ เดี๋ยวมันพูดถึงเนี่ยเขาว่าครับอืม มันต้อง ดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ ที่อยู่ทั้งฟ้านะครับอืม ดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ดวง อีหยังอยู่ทั้งฟ้าอีก ดวงดาว <laughs> เป็นไงผมอ่ะคิดได้ปะครับ อืมนี่ครับ คือก่อย ตามด้วยกับแจ่ม ตอนนี้ไง จุ่มเต็มๆนะครับ หมูตกแก้ว ถามว่าหยาบบ่ หยาบกว่างัวอยู่หมูน่ะครับ นี่ ตัวถ้าซ้อนบางๆเลยบ่หยาบหรอก เดี๋ยวผมขอ กิน ตามสูตรผมนะ อืม แล้วที่ท้าข้างใน ครับ นี่ก็ ผักชีต้นหนึ่ง เอาไว้นี่ ครับ หอมใช่ไหม แล้วก็ เอา เนื้อหมูครับ ใส่ เจียวซีฟู้ดราด เจียวซีฟู้ดมันเนี่ย เจียวตาแดงเขาเนี่ยนี่ครับ มันเป็นไง ผักพร้อมกันเลยครับ ขึ้นจมูกแล้ว โอ้ หอมตัวละครับ จะไปอีกแบบครับ เนื้อหมู แซ่บคือกัน อืม หอม วาซาบิ ขออนุญาตผู้ใดบ่กินหมูดิบเด้อครับอืม กินบ่ได้ครับ เบิ่งไปเล่นๆครับ นี่ไปย่าง ลาบไปอีกที่นะครับ จัดหนักจัดเต็มครับมันครับหมู สดสด เราสายอยู่บนหัว เราสา เราสากันยังอย่างมากครับ อันนี้วันนี้อันจักบาทเนี่ยเนี่ย นะทางลงชื่อนี่ กินได้บ่กินบ่ได้ก็ นั่งเบิ่งซื่อๆแต่คำเนี่ยอืม นะสวัสดีพี่น้องดู
อ่ากราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ
ครับอ่าวาโลซา
อยู่ดีมีแห้งมาครับมือ
อ่า ดูแดงมีฮีดีมีแห้งวะ เอาเอาสั่งมาพอดีครับ ให้เราจะโบกก่อนก้อนนี้แก้ขาวครับ ครับนะ อ่าแก้ขาวก่อนค่อยตรวจ
อันนี้คือโบกขางงัวนะครับเนี่ย
อ่า <laughs> อ่า จึกเข้าไปครับนะ เอากินคำก่อน อืมอย่าคำน้อยๆอย่าคำใหญ่ก็ได้อืม หาคำน้อยๆอืมเอาคำใดก็กินไป
เออข้อเหนียวแรงนะครับ
อ่า
ข้อแข็งกินเหล้าขาว
อ่า
เข้าสาวกินน้ำโคก
เอา
กินแล้วแม่ก็บ่ว่าดอกให้ยายแหน่
ถอดแว่นให้กันก่อนมันนี่ต่างกันครับ อ่า นั่นดิพอเราสั่งมาแล้วครับพี่น้องอ่าถ่ายลายมือแล้วครับเอา บอกกับพี่น้องเนี่ยว่าไปใส่มาใส่เนี่ยครับ อ่ะ
ช่วงนึงก็หลงบ้านครับ ไปลองเนื้อมถนนหนทางอยู่หมด
อ่า ครับ
คาราเมาเลยครับ เอ็ม เอ โอ เหรอครับผม
เอาไปเลยครับเอาเอามันกินไปกันแหละ ทักทายพี่น้องเนี่ยโดนแล้วไว้พอกันเดี๋ยวจะไม่เลยครับเอาศาสตร์เด้อ ตอนนี้ก็ผมเลิกก็เริ่มดำเนินการแล้วนะ เห็นพระโลสามาน้ำเรื่อยๆเรื่อยๆครับ สำหรับ วันนี้มาทักทายก่อนนะครับ อืม ของเสียบ นี่ครับ
ขึ้นอยู่มาครับคือยัง ไอ้ผมว่านะครับผม
ออเดิร์ฟครับเนี่ยออเดิร์ฟ เอาครับเดี๋ยวนี้ไป ทำอาหารกินกันตัว มื้อนี้ก็ ให้โรซาเบาโรซาเปิดตัวก่อน เดี๋ยวคอยว่าพอกันอีกทีหนึ่งครับอืม ในคลิปต่อไปครับ เดี๋ยวเห็นรสชาติทำอาหารหาเดี๋ยวมีทีมงานมาเพิ่มครับเดี๋ยวผมพิจารณาก่อนจะเอาไผ่เนี่ยครับ ความเหมาะสมอ่ะมาโรสา โดนโดนพ่อพี่น้องก็บอกไว้บ้านเนี่ย
ก็คือทอดกันนะครับช่วงหนึ่งก็ บ่สำบายครับ
อ่า
คือมันกินเหล้าหลายมันลงพื้น <laughs> เขาบอกเลยนะครับกินน้ำหลาย น้ำหลายมันลงพื้น
เอาให้
หวานอมขมกลืนนะครับเด้อพี่น้องเด้อ
อ่า
อย่าส้มถิ่ม
อ่า
เราต้องกลืนไว้ โอ้ยมากินแล้วมันขมนะ
อ่าครับว่าครับ
ฟ้าเป็นลมขมเป็นยา
เอา เอาฝากคำคมยังมือนี้ครับเอามือนี้อ่ะให้
เอ่อคือว่าชีวิตจริงมีบทเรียนนะครับ
เป๊ะครับ เอาครับสำหรับมือนี้ทักทายกันนิดหน่อยครับเพราะว่าผมเห็นมันโดนแล้วอย่างน้อยกับพอกันไหมครับสำหรับมือนี้สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับอ่าเจอกันชิมไหมครับรถสามมาแล้วครับอ่า ไว้เรื่อยๆนะครับอ่าผมพามาแล้วครับ